ได้บ่น้องเนยโอ้ยกระทะสิไหมก่อนแล้วก่อนนะ
เจ้า
สบายดีพี่น้อง
อามา
อ้าวเทมาเนี่ยเทลงรถได้ได้ได้แล้วได้แล้ว
เขาว่า
น้องเนยจะมาทอดไข่ เอาพ่อโอ้ยปิดดีๆเหี่ยบ่ได้กินเลย อืม
ไข่นี่
เอาพริกใส่แล้ว
จ้า
ตักพริกใส่ เอออ่า ตีไข่ให้มันแตกแล้วบ่สิทอดไข่นะ หึ จักว่าซั่น มันสิเป็นตะกิน บ่ไข่ประแพนซื้อให้นั่นแหละ ตักดีๆตักดีๆตักเอาดีๆ
นี่มาฉุบน้ำ
ใส่ใส่ยังแน่เดี๋ยวนี้นะ
ใส่ ปลาแดกแม่
ไม่ใช่เขาไปแหลกตีทอดไข่นะ
ใส่ รสดีแล้วก็แป้งนัวแล้วก็น้ำปลา
อืม
เบิด
ใช้ใส่ร้ายสันได้ป่ะ
ให้ได้เจอ
อ่าแซ่บบ่แซ่บอยู่น้ำนองเนยเนาะโอ้ยกระถากกันเลย
นะ
อืม สากเนาะออก เอาเทลงก่อน
ดูก่อน
อืมห่อแล้วห่อแล้วห่อแล้ว เทลงให้เบิด เออ อ่ะ น้องเนยทอดไข่มานี่ จักหน่วยนี่
สอง
สองหน่วยบ่ เดี๋ยวพาเฮ็ดนะเดี๋ยวให้มันมันมันไปละ ก็ได้แตงสุกมาฝากสองหน่วยหนึ่งแตงหน่อยไว้ตำบ่หน่อย
อุ้ย
อย่ามันอย่ามันเออมันมันบ่ติดกระทะดอก
ให้มันติด
เออ ผู้เห็นบ่ตีไข่บ่แตกนะเห็นบ่ มันต้องตีมันน้ำก็เรียกว่าตีแตกแล้วก็ตีในเดียวหนึงซะ
ใช่มันหมดแดงนะ
เห็นบ่ขาวๆนี่เห็นอยู่บ่ซะอันนั้นมันคือบ่แตกมันบ่เข้ากัน โดยดีก็ใส่อยู่ อ่ะ ไปเบิ่งลูกก่อนเด้อบัดนี้ จักหน่อยจังกลับมัน เบิ่ง อืม อ่ะ
ที่มือเขาปรุงเอง
เอากลับบัดนี้ กลับ พึบ หัวเช็ดโลดบาดนี้กระทะกระจับบ่ได้
อีก
เออกำลังเรื่องงามซะนะ เออนั่นแหละ
อาจี
เตรียมจานมาไว้
เอาไป ไปเอื้อยเลย
อีหยังไหมครับสวัสดีครับ มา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  ไป ไปหาอันเนยผู้นั้นซะอันเนยห้องยัง
ยังเลย ยังขอเป็นยังทันว่า
เพิ่นกินกับตับเพิ่น <laughs> ตับไก่บีบีใส่ข้าวเหนียว เพิ่นมักกิน ตอนเที่ยงสิปั่นข้าวไปให้เพิ่นกินตอนแลง ใช่ โอ้ย หิวแห้งแท้บ่ลูก เบิ่งดูความกินเก่ง
มันเลย
อ้ำเอาอ้ำเอาบ่ลุงเอ้ย
อาคา มันห้อน ชุบแล้วจะบอก
อืม แซ่บบ่ลูก แซ่บบ่ แซ่บบอกว่าลุงสิคอยได้ยินข่าวแซ่บนอนหลับฝันดีบ่ เด้อ
อันนั้น
ห้อยเนยคือได้กินใหม่เลยเอาขึ้นเลยเลยนี่
ยังอยู่ ไว้ไว้เลยเนย
ใหม่เลยเนยเอาขึ้นเลย ป้งป้ง ป้งเอาจับนี่ป้งใส่หม้อหนึ่งนี่ไว้นี่
เฮนะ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 
เออใช่นะ เอาตักใส่จานมานี่เคลียร์ใส่จาน เบิ่งดูมันใหม่หรือบ่ทั้งพื้นมันน่ะ เออกำลังพอดีพอดี อ่ะเตรียมมากินแล้วนี่ เก็บถั่วไปตำก่อนพี่น้องค่ะ ถั่วก็ หมดแดงกัดมันด้วย บักหุ่งก็เลยคือเป็นหมากวะนะ หากเห็นจอดอก หมากยาวๆ อันนั้นว่าเห็ดแนวเห็ดพันธุ์มันปลูก สองหมากเนาะแก่ละ แก่สำไรสำหนึ่งจะเอาไป ดูพี่น้องทอดไข่แล้วแล้วก็ล้างถ้วยล้างจองเพิ่น น้องเนยมันสะอาดจะบ่โหเอาเล็บขูดขูดอีกโอ้ โห สะอาด
จะไล่ไม่ต้อง
พอย พอยเล็กเด้
ไว้ไม่ต้องนะ
อันเล็บขูดขูดนั่นน่ะทูตูตูมันก็ออกไปเลยน่ะ ตำตำมันตี้มันสิพงใช้น้ำกิน ล้างถ้วยเพิ่น ความรับผิดชอบหลายน้องเนยรู้จักหน้าที่ นี่เราก็เก็บถั่วมาได้เราก็สิมาตำกินตอนเช้าพี่น้องเอ้ย เก็บสดๆจากสวนแล้วก็มาตำเลย
ข้าวเช้านำกันพี่น้องเอ้ย
สวัสดีป่าลุง
ข้าวกัน
สวัสดีป่าลุง
แม่แม่แม่
กินเลย
ไปกินแล้วบ่กินอยู่วัดบ่
ทำออกมาอีกจ้า
เมื่อไหร่มันปั่นเพื่อนเลย
โอ้ที่ปวดหัวเลย
กินข้าวเงินกัน
ปีไก่ปั่นกันแหละ
เออ
มาแล้ว
กินกินแหนมคนละอันกินแหนม
กินกิน ส่วนมักกะโรนี
เคยต้มมัน
ตัวน้าปัง
เป็นหยัง
ต้มใช่ยัง มาพี่น้องกินข้าวเนาะ กินได้เบิดเด้อข้าวผัดครับพี่สอบเด้อกินข้าวผัดเบิดจะกินข้าวเหนียวแต่อะไรมัน
มา
อันนั้นเลยมันบ่แซ่บได้คันดูปลาให้มันขาด
มึงอยากได้หยัง
เอารสบวง
มึงอยากได้หยัง
หาจะกินยัง
หื
กินยังเรียกว่าข้าวโพดได้ไหม เอาเอา เรียกเขาเด็กน้อยเขากิน น่ะเออแต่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 
น่ะเธอดิ
ยิกยิกเพื่อนได้ไหมจักหน่อยลองเบิ่ง ข้าวโพดข้าวเหนียว
กินบ่
แซ่บบ่ก็
ข้าว
อืมแซ่บเอาอันนี้เอาไข่เนี่ยไปใส่น้ำนี่ สดมันก็แซ่บแล้วครับ
ไปไว้ในปรุง
อืมหยำเลย
มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวน้ำกัน
กินก็
กิน
เพื่อถือกิน
รัดน้ำมุงบ่ค่อยร้าย ตั้งแต่ร้ายบ่แม่
อืมมันเจ้ากว่า
อืมอะไรอ่ะ
แซ่บบ่ฮัม
แต่บ้างเหรอเนี่ย
ชิมมึงดูบ่จะคำหนึ่ง
อืมทางเห็ดอะไรอันบาด
หืม
ถ้างั้นก็จะกะเลียแค่นี้ จะไปจับส่งนะ
ใช่ ใช่นะ
ถ้ามัน ถ้าทำทำอยู่อยู่เขาจะตก
จุ๊บใส่น้อยหนึ่งกัน
อืมมือบ่เสีย มือบ่พอเมื่อ
อืม
ต้มก้อนละนี่
แบบเยอะ
เอาบ่
มักกะโรนี กดบ่
ที่
มันไก่ชด
บกล้าสดแล้วก็บกล้ากินนะ
ห้อยห้อย
อยากได้เนาะ
ให้กินอยู่ก็ยังข้างอยู่เบิดไว้เถอะ
ตลาดบันปังน้องเอ้ย
แล้วสิใส่อะไรมันคักคออืมเบิดเอือ มันบอกคัก หยิบถือเอง อืม
โอ้โห
เสียงหาย
โอ้ย
เสียงอยู่เสียงกิน เสียงอยู่เสียงกิน
จี้จี้จะบอกเลย
เจ๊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 อันนี้เจ๊เจ๊
จี้จี้ได้ไหมเนี่ย
เจ๊เจ๊ นี่บอกเจ๊ ไม่ใส่แล้วคืนมาเหรอ อ่ะพี่อ่ะอ่ะ
เป็นหาย มากินตับไก่
อืม
ใช่ใช่
อ่าแต่หอย
ใช่ใช่บเบิด บิ๊กใส่มือ เป็นไรชี้มือจะพร้อมพอ
แอบ
อืม
แจ็คย่องจะคล้องอีก
เพื่อน
ลองกินดู อืม เออยังยังอยู่นะ
ใคร
การเพื่อน รถขี่เพื่อนก็บ่ได้
เอาไปผ่าแล้ว
ร้อยไปอยู่ทางขนข้างขี่ไม่ได้อยู่หรอ
อืม
เอาไปเพื่อนข้างเอา
จูง
ลุงก็บ่ได้เฮียก็ได้ ตัวยังสิบ่รอด
ทาง เดี๋ยวมันทางออกทางของงัว
น้องง้อกล้วยเขาเที่ยวขนาดนี้
อืม
เพื่อน จักหัวบ่จักหลุด เปิดเลยเด้อไม่อย่าปากเด้อ
ส่งให้มาหาแม่เขา
เมื่อทางไหนไปทางไหนเลย
พอแล้วนุ่มหนึ่งพ่ออยากเลยกินข้าว
ดึง
ปูพูดให้ยัง
เจ้ามันกินข้าวมันก็ห่างนมไปอีก เบิดแล้วเบิดแล้ว
ทางนุ่มไปอีกรอบเกือบ
อืม
กินเดียวแบบนุ่มกัน
เออบ่นอนเนาะเออ
โอ้
ถ้าว่าที่ออกมา ไอ้ลูกไข่บาท
โอ้กูพยางเนี่ยออกมาหอบก่อนเลย ใช่ไหมขี่รถ ขับรถเด้อ
ยุ่นนะ
แม่ดิน ดินบ่เป็น อืม ใช่ แอบ แน่แน่ตกไปเลยแน่
ไม่ใช่มัน
ไปขี่ลองเปล่า
ไข่กับข้าวเลยครับไข่
เบิด
อืม
อืม
มันเบิดกูเบิดนะ อืม
อย่าทิมอย่าทิมอย่าทิม
อืม อืม
อย่าทิมอย่าเก็บให้
เลยแซ่บแซ่บ
ผมรู้ ผมรู้ตา
วันนี้เห็นในตีนมันหัน
แซ่บไปได้
กินบ่ได้
ว่าซื้อว่ามาว่าทำน้ำ กินอยู่ประจังเนาะ
นี่คือไทย
ต้มใส่กระดูกหมูคือนะ
ชิม ชิมเบิ้งสิติดใจนะไปชิมติดใจเลย
กินอยู่นะหากินน้ำ ยิ้มเขาอ่ะ
ห้า
อย่าให้มันกินไปสุดที่
ห้าห้าสี่ห้า สี่ห้าสี่ห้าป่ะ
มันอิ่มไปแล้วมันก็หมอมัน
มันจะไก่กับเบิ้ลปลาไก่ร้ายอ่ะ
ดิ้น
กินหนู
คือก็ ไปติดใจ
อืม คือต้มข้าวเปียก
อืม อืมอร่อยมาก สดโลดแต่
เฮ็ดถ้าเขาคือออกเนาะ
ใช่ไหม
ทางไหนแม่
เฮ็ดถ้าบอกปีออกเบิด
อืม
เฮ็ดพอเฮ็ดแพ
กินมึงเลยค่ะ
เฮ็ด ยัง นาแหลนาอ่อนบ่
ไป
อืม
ไปตั้งไหน
หน้าเขาถวาดคนเก็บแซ่เฮ็ดเฮ็ดพอ
อืม
พอได้กิน
เขาบอกในวัดนะ
เออ
อืม
เขาไปเก็บอยู่ทางบรรณาการเนี่ยจะเป็นตาเฮ็ดพอ
อืมเขาอยากเท่นกับไปทางไหนบ่จังเนาะ
อืมติดนุ่นหินแห่มักออกเป็นคู่อยู่แหละ
ต้อง
เฮ็ดนาแลนาอ้อยมันมาออกหน้าน้ำบักหินแห่นุ่นหินแห่
มันอาหารมันออกร้านเห็นอะไร
อืม
อยู่นู่นหน้าใครรถนะ
อ่อน หมูเป็นหมู
เอาเจ้า อ้าวไปเลยผู้แกงนี่แหละ
หายเลย
อืมจะหายัง มึงจะกินยังเนี่ยนี่ฮะ
อร่อยมาก
คุณรับตาเข้าไปไปออกไปออกไป ออก ออกบ่ ออกสิ ออกบ่ไปออกไป
เอาแซ่บบัดนี้ เอ๊ะ
เอา
คือกินสาได้คือว่าแล้วสิเบิดเลย
มันจะไปหยาดเขาบ่ บ่หยาดเขาดอกเอานางอยู่
นัวไหม
โอ้สีเทียนอยู่ตีนกัน
อืมแซ่บนะ
อ่ะ
อ่ะกินอะไรยังก็เป็นบ่ละบาดนี้โอ้
สุดบันเดียวพอเลยค่ะ
บ่แซ่บว่ะ
กินยังก็เป็นบ่แล้ว
บ่เคยกินบ่
จับไก่ไว้ไง
ให้มันจับ
ไป
ไป
ไก่
นี่ฮัลโหลนี่ฮัลโหลนี่
เอา
ไผพายางมาขิมมายังไงน้องสิกัดนี่
มันคือฉีกเหรอมะ มันฉีกเนี่ย เอามีดเลย
อะดิอะดิดิดิอะดิดิอะดิ
มันหยาบเลย
มาเอาแหละ
อีกหน่อยกินไตมันขี้ดื้อเขาอะ
มายังลูกมายัง
อืม
เราบ่พังความ
ผู้เฒ่าว่า ผู้เฒ่าว่าว่า
อย่ากินอย่ากิน ดื้อๆนะ
มันปึกมันนะ
อืม ใช่ใช่แซ่บ
โอเคแล้ว
ไปเลยง่วงเลยมีแต่หลินนะไปหลินเพื่อนน้อยนะ
ว่าจะเล่นเด้อตอนมันเถาเด้อมันเถาเมื่อยเด้อ พอแล้วจะลงไปเบิ่ง
จะลงไปตรวจเบิ่ง
หาหลินจนพ้องขึ้นมาเลย หลิน
จะลงไปตรวจเบิ่งมันนี้
อืม อยู่ไปหลักทางกล้องว่า
ตลาดงัวแล้วว่าไปเลี้ยงงัวบ่จะไปเล่น
ไปเถาใส่ อะไรยิ้มเลย
ใช่แต่แรกก็
ก็จะขาดว่าไง คือเขาจะไปให้นะ
ซื้อไปแฉไว้หลดนะว่าบ่ไปกับเปียหลด
จะติดคอเพิ่นจะติดคอเพิ่นสิได้ลงที่ ลงเทียงเพิ่นอยู่
ฮะฮะเที่ยงเฮาอยู่ทางใดสิว่าแล้วนะ
อืมเดี๋ยวอยู่ทางใดเพิ่นจะติดคอกู กูเมื่อย อ่ะ ยังเลย
มันลงน้ำคลอง
เฮ็ดตายังนะ เฮ็ดยายังเฮ็ดตะวันอยู่โอ้ โหโยนทิ้งไปเลย โยนไปเลยกินนมบ่กินนมบ่
กินแล้วมันนุ่ม
ฮะนอนกินนมมา อันป้าไปกูเอากูกู มากินนมบ่ กินนมบ่
เจเนยอัน เอาแต่เก่าอุ้มไว้อ้าวบ่ไหวเลย
จุ่มจุ่ม
นี่ไปนอนก่อนเนาะ
ตื่นแต่ที่หา
ตะกี้
ตื่นแต่
ตะกี้เขานั่งอู้เนาะ
อืม
มันก็อุ้มแน่มันทำเอ้ยแต่มันทางแข็ง บอกกันใหม่พี่น้องสบายด
บ่าลุง
ี